ปลาทูพอกโคลน เมนูหรอยๆ เคยกินกันไหมครับ บอกเลยว่าสูตรนี้สูตรเด็ด เข็ดไม่หลับ ทำตามง่ายๆ ทำพันพรือ มาแลกันครับ เริ่มต้นจากการเอาพริก กระเทียม แล้วก็หัวหอมเนี่ยลงไปโขลกก่อนนะครับ อินแนะนำว่าไม่ต้องโขลกละเอียดมากนะ แค่พอแบบหยาบๆ ก็พอ ได้เรียบร้อย เราก็ตามด้วยเคยครับผม อินใช้เป็นเคยหินช้างเหมือนเดิมนะครับ เป็นเคยของบ้านอินเอง ใส่ลงไปนะครับ ประมาณ 2 ช้อนพูนๆ พันนี้เลย บอกเลยว่าเคยนี่คือหอมอย่างแรงทุกคนเนอะ เป็นเคยระนองนะครับ จากนั้นเราก็ตำให้เข้าเครื่อง ระหว่างที่โกเอ็กตำไปเนี่ย อินก็เอาปลาทูเนี่ยมาหมักนะครับ จริงๆ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเลย อินใช้เป็นเกลือ เกลือเนี่ยส่วนใหญ่อินชอบใช้เกลือตรามือนะครับ ไม่รู้มีใครชอบใช้บ้างไหม มันเป็นเกลือที่แบบไม่ได้เค็มมาก มันจะมีความเค็มกลมกล่อม